สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 7 มกราคมปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนมีผลฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1 อินโดนีเซียเสมอกับเวียดนามไป 0-0 ก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่ 2 นะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเอฟเอคัพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 โดยเกมนี้แมนยูก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากแอนโทนีในนาทีที่ 4 หลังจากนั้นในนาทีที่ 14 คอนเนอร์โคดี้ก็มาทำประตูให้เอเวอร์ตันไล่ตีเสมอเป็น 1-1 ในช่วงครึ่งหลังแมนยูก็มาได้เพิ่มอีก 2 ประตูนะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของคอนเนอร์โคดี้ในนาทีที่ 52 และจุดโทษของมาคัสแรชฟอร์ดในนาทีที่ 90+7 ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเฟรนช์คัพกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ 64 ทีมสุดท้าย ปารีส FC เอาชนะวาลองเซีย 3-1 เกโนเบิลฟูดเอาชนะนิม 1-0 สตราบุกเสมอกับอองเช่ในเวลา 120 นาที 0-0 โดยจุดโทษก็เป็นอองเช่ที่เอาชนะสตราบุกไป 5-4 โปเอาชนะมงปริเย่ 2-1 และชาโตรูก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไป 1-3 ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 เอลเช่แพ้กับเซลตาบิโก้ 0-1 และบาเลนเซียก็แพ้กับคาดิสไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้บาเลนเซียอยู่ที่ 10 แข่ง 16 นัดมี 19 คะแนน เซลตาบิโก้อยู่ที่ 16 แข่ง 16 นัดมี 16 คะแนน คาดิฟอยู่ที่ 17 แข่ง 16 นัดมี 15 คะแนน และเอลเช่อยู่ที่ 20 แข่ง 16 นัดก็มี 4 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 ทเวนเต้เอาชนะเอมเมนไป 2-0 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ทเวนเต้อยู่ที่ 4 แข่ง 15 นัดมีอยู่ 30 คะแนน ส่วนเอมเมนอยู่ที่ 16 แข่ง 15 นัดก็มีอยู่ 11 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 เบนฟิก้าเอาชนะปอร์ติโมเนเซ่ไป 1-0 และผลอีกคู่ก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับส่วนตารางคะแนนตอนนี้เบนฟิก้าก็อยู่ที่ 1 แข่ง 15 นัดมีอยู่ 40 คะแนน และปอร์ติโมเนเซ่ที่ 9 แข่ง 15 นัดก็มีอยู่ 19 คะแนน และผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 อุดรธานี FC แพ้กับแพร่ยูไนเต็ดไป 1-3 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แพร่ยูไนเต็ดอยู่ที่ 3 แข่ง 18 นัดมีอยู่ 30 คะแนน ส่วนอุดรธานี FC ตอนนี้อยู่ที่ 18 แข่ง 18 นัดก็มีอยู่ 8 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ